วิชาการ มหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทา ขอขอบพระคุณท่านเป็นอย่างยิ่ง ที่เน้นการเพิ่มพูนมูลค่าทางเศรษฐกิจสร้างสรรค์ด้วยซอฟต์พาวเวอร์ เพื่อเป็นการตอบสนองการพัฒนาศักยภาพทุนมนุษย์ ตามนโยบายเพิ่มพูนมูลค่าทางเศรษฐกิจสร้าง
อาจารย์คุณวิภานะครับ ท่านคณะวิทยากรนะท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรแสงเดือน ท่านอาจารย์พานุพงศ์ท่านอาจารย์เมธาสิทธิ์นะครับ ท่าน ผู้อำนวยการโรงเรียนพระนารายณ์ท่านผู้อำนวยการโรงเรียนโคกสำโรงวิทยา ท่านสน.พรรณรายณ์เพิ่มพูน แล้วก็ที่สำคัญที่สุดคณะคุณครูผู้เข้ารับการอบรมสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาลพบุรีทุกท่านนะครับ วันนี้ก็รู้สึกเป็นเกียรติเป็นอย่างสูงที่ได้มีโอกาสมาร่วมเป็นส่วนหนึ่งของการอบรมนะครับ เพื่อพัฒนานวัตกรรม ยกระดับคุณภาพการจัดการศึกษา Active Learning ซึ่งในปัจจุบันนี้นะครับในการจัดการศึกษา เราต้องการให้ผู้เรียนได้รับการเรียนรู้ ตามศักยภาพเป็นรายบุคคลให้ได้มากที่สุด แต่จากการทำงานร่วมกับคุณครู การ ลงโรงเรียน การทำงานกับท่านผู้บริหาร เป็นภาระอันหนักมากสำหรับคุณครูนะครับ นักเรียนของท่านท่านเลือกไม่ได้ ท่านอาจจะอยู่โรงเรียนที่ไม่ใช่ ยอดนิยม ยอดนิยมก็จะมีนักเรียนที่เข้า มาเรียนเนี่ยผ่านการคัดเลือก มาบ้างแล้ว เด็กเขาจะมีความพร้อมในการรับรู้จากที่ท่านได้ถ่ายทอด แต่ถ้าท่านอยู่โรงเรียน อำเภอนอกๆออกไปนะครับ ลูกๆก็จะมีความหลากหลาย ตั้งใจมาก ตั้งใจ ปานกลาง ตั้งใจน้อยถึงน้อยที่สุด สังเกตดูเวลาไปดูการเรียนการสอนที่ผ่านห้องคุณครูนะครับ แล้วก็ทักทายคุณครู ลูกที่นั่งแถวหน้าก็ตั้งใจเรียนนะครับ มีลูกบางส่วนก็ ง่วงนอน หาวบ้าง หลับบ้าง นะครับ ลูกบางส่วนแอบคุยกันหลังห้องก็มี ทำยังไงบ้างที่เราจะ คำนี้เราได้ยินมานานแล้วเนาะ Active Learning ทำยังไงจะให้เป็น Active Learning จริงๆในห้องเรียน ในทุกชั่วโมง คุณครูต้องเหนื่อยมากผมรู้ครับ เพราะว่าในภาระในเรื่องของการเป็นคุณครูในปัจจุบัน มันมีภาระงานอื่นๆที่ท่านต้องทำ ไม่มีคุณครูท่านไหนในโรงเรียนที่ได้รับผิดชอบในการสอน หนังสือเพียงด้านเดียว ท่านต้องเป็นคุณครูที่ปรึกษา คุณครูแนะแนว คุณครูการเงิน คุณครู หัวหน้าหมวดสาระ อีกจิปาถะมากมายไปหมด ซึ่งในตัวนี้ครับ มันก็จะมา บั่นทอน ลด การที่เราจะต้องสอนนักเรียนให้ได้คุณภาพออกมา คุณครูทุกคนต้องการให้ลูกศิษย์ของท่านนะครับ ไม่ว่าจะเป็นที่ผมกล่าวมาว่า น้องมีความพร้อมแค่ไหน แต่เมื่อต้องการให้จบออกมาแล้วจากสถานศึกษาของท่านเนี่ย ไม่ว่าเป็นที่คุณครูรับผิดชอบม.1 ม.2 ม.3 ยันม.6 ให้เป็นคนดี แล้วก็เขามีศักยภาพตามที่ตัวเองจะมีได้นะครับ แต่ละคน อันดับแรกต้องขอบคุณในเรื่องของการคัดกรองภาษาไทยก่อนนะครับ ที่คุณครูได้ไปดำเนินการในเรื่องของการ ดูแลลูกๆที่ขาดโอกาสที่อ่านไม่ออก ที่ส่งมาตั้งแต่ชั้นป.6 อ่านไม่คล่อง เห็นทุกโรงเรียนมีการดำเนินการแล้วนะครับ แล้วก็มีการใช้ สื่อนวัตกรรมในการพัฒนาลูกๆเหล่านี้นะครับ หวังว่าการอบรมในวันนี้ครับคงเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้กับคุณครูได้มีทิศทางแนวทางในการจัดการเรียนการสอนแบบ Active Learning ให้เกิดกับลูกๆจริงๆนะครับ การอบรมในวันนี้คง ไม่สามารถบรรลุวัตถุประสงค์ได้ ถ้าขาด การนำไปใช้ต่อนะครับ ซึ่งคนที่นำไปใช้ต่อคือคุณครูทุกท่านที่มาในวันนี้ เรามีท่าน วิทยากรที่เก่ง นะครับ แล้วก็มีสื่อนวัตกรรมที่มีคุณภาพ แต่ถ้าเกิดการ อบรมเสร็จสิ้นวันนี้มันจบแค่ห้องนี้ เสียดายครับ เสียดายว่า หนึ่งท่านวิทยากรก็เสียสละเวลามานะครับ แล้วก็ สิ่งต่างๆที่นำมาให้ ที่มีคุณค่าก็จะจบแค่ห้องนี้ เสียดายที่ต้อง รบกวนคุณครูในวันหยุด แทนคุณครูจะต้องตื่นสายๆหน่อยนะครับ กินกาแฟที่บ้านกับ คนที่บ้าน เล่นกับลูก ดูการ์ตูนกับลูกที่บ้าน รบกวนเวลาซักผ้า ล้างห้องน้ำถูบ้านของคุณครู เดี๋ยวผมเปิดเสร็จกลับไปก็ต้องไปทำเหมือนกัน นะครับ ให้ท่านคณะวิทยากรนะครับ มีความสุขในการจัดอบรมนะครับ คณะคุณครูที่มาอบรมในวันนี้ทุกคนมีความสุขในการอบรม และก็นำกลับไปใช้นำไปสร้างคุณงามความดีคุณประโยชน์ให้กับลูกๆของเราในสถานศึกษานะครับ ขอบคุณท่านผู้อำนวยการโรงเรียนพระนารายณ์นะครับ ในการอำนวยความสะดวกและสถานที่ ขอบคุณท่านวิทยากรและก็ผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทุกคน ขอบคุณ นักข่าวนะครับสถานีโทรทัศน์นะครับ ที่มาร่วมกัน บันทึกภาพถ่ายทอดสดสิ่งดีๆที่เกิดขึ้นในสำนักงานเขตพื้นที่มัธยมศึกษาลพบุรี ขอให้ทุกคนที่เข้าร่วมการอบรมครั้งนี้มีแต่ความสุข ความเจริญนะครับ แล้วก็มีสุขภาพกายใจสมบูรณ์แข็งแรง เป็นพลังในการพัฒนาคุณภาพการศึกษาของมัธยมศึกษาลพบุรี ของเราต่อไปนานเท่านาน บัดนี้ได้เวลาสมควรแล้ว ผมขอเปิดการอบรมเชิงปฏิบัติการออกแบบการเรียนรู้ สู่การสร้างสรรค์นวัตกรรม ผ่านกระบวนการคิดเชิงระบบ GPAC 5 Step ณ บัดนี้ครับ
กระบวนการใหม่ๆอาชีพของพ่อแม่เท่ากับเด็กประถมสามารถไปยกระดับข้อสอบนั้นออกพลิกมาทีเดียว ไม่สามารถที่จะตอบได้เลย จัดประสบการณ์นั่นเอง นะเปสตาโลซี่นี้บอกต้องเป็นการจัดประสบการณ์ผ่านการรับรู้ทั้ง ไม่ใช่เป็นการหาสเติร์นเบิร์กนี้กำหนดเลยความรู้ที่เกิดต้องเป็นปัญญาคิดวิเคราะห์ขึ้นมา ต้องผ่านกระบวนการคิดคือด้วยตัวของเด็กเอง จากการให้นักเรียนท่องจำมาเป็นให้นักเรียนเรียนรู้ผ่าน การเรียนมาในระดับป .6 จบป .6 จบม.6 ไปมัธยมเริ่มเรียนรู้เข้มข้นขึ้น
ครูไปทำสหกรณ์ก็เอาหัวหน้าห้องบอกโจทย์
ข้อสงสัยยังไงคะ
ก็คือจริงๆเวลาที่เราแนะนำครูเนี่ยไม่ได้บอกคำตอบนักเรียน ไม่สั่งไม่สอน ครูคิดว่ายังไงครูคิดว่าตัวเราเองสามารถประยุกต์ใช้แนวคิดนี้ได้ไหม ในการเรียนการสอน การเรียนรู้เชิงรุกมันมีเรื่องอะไรบ้าง มันมีเรื่องอะไรบ้าง กับบทเรียนถูกปะนำยังไงให้ผู้เรียนที่อยู่กับบทเรียนถ้าส่งแผนได้เกียรติบัตรใบแรกนะ2 วันนี้ทุกคนใครที่อยากถ่ายคลิปวิดีโอแล้วได้คลิปวิดีโอที่มีคุณภาพโดยกองถ่าย ยกมือแล้วแจ้งวิชาการของแต่ละโรงเรียนแจ้งรองผอ.แจ้งผอ.ได้เลย คุณก็จะได้รับสิทธินั้น มีความสนุกสนานตื่นตัวอยู่ตลอดเวลาอย่างเงี้ยแต่เราจะแปลงให้ความตื่นตัวตรงเนี้ยให้มันเป็นเพราะฉะนั้นเนี่ยลักษณะของการเรียนรู้เชิงรับเนี่ยส่วนใหญ่จะเกิดขึ้นในกลุ่มชอบ ก็ไม่แปลก สูตรคูณท่องไหม ต้องท่องจนกว่าสูตร <laughs> จะอาจารย์ฉลาดโธ่ เราอุตส่าห์ชอบร้องเพลงชอบร้องเพลงสากลก็จะได้คำศัพท์ใช่ไหมใครชอบดูหนัง ชอบดูหนังไหมภาพยนตร์ ภาษาแต่ประถมต้น อาจารย์ลองไปดูได้เลย ถ้าเกิดอาจารย์มีลูกมีเต้าหรือว่ามีหลาน หรืออาจารย์สอนประถมวัยในห้องนี้ไม่มีประถมวัยถูกไหมครูมัธยมหมดต้องเริ่มต้นด้วย อย่างไร โอเคไหมเพราะฉะนั้นถ้าสมมติว่าเราจะประยุกต์ใช้ตัวแนวคิดเนี้ย ใน